เพื่อนๆครับหลายๆคนณตอนนี้นะครับโบนัสภาพนิ่ง เริ่มจะนิ่งกันแล้วนะครับบางคนได้รับรอบแรก บางคนรอบสองยังรออนุมัติยังรอประมวลผลอยู่ แล้วก็บางคน ทำไมฉันลงภาพนิ่งที่เยอะ ทำไมระบบยังไม่ประมวลผล บางคนก็ได้น้อยนะครับและคนที่ได้เหรียญเยอะเยอะเอาเยอะเอาเนี่ย แล้วมันเกิดจากอะไร ดังนั้นแล้วนะครับคือระบบ ของ Facebook เป็นคนกำหนดเองเรามีหน้าที่ลงคลิปหรือลงภาพนะครับเพื่อให้ได้มานั่นก็คือโบนัสใช่ไหมครับโบนัสก่อนที่เราจะได้เป็นเหรียญนั้น นะครับเขาแบ่งสัดส่วนกันยังไงนั่นก็คือ ลงภาพแล้วนะครับมีคนกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เขาเรียกว่าให้มีส่วนร่วมในภาพหรือในโพสต์ของบุคคลนั้นๆนั่นก็คือ Facebook เขาก็จะประมวลผลให้เราใช่ไหมครับแต่ในรอบแรกหลายๆคนได้กันเยอะแต่รอบที่สองบางคนนั่นก็คือรอ นะครับและคนที่กำลังเริ่มทำอยากได้โบนัส เขาก็มีความพยายามนะครับแล้วทำยังไงถึงจะได้ นั่นเกิดจากโอเคการเป็นความพึงพอใจของ Facebook การเข้าถึงการคอมเมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของ Facebook เราถึงจะได้ตั้งค่าแค่นั้นเองแล้วนะครับในรอบสองเราจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมถามว่านะครับ มันเป็นระบบของ Facebook ตามกระแสฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับโบนัสภาพนิ่งเริ่มจะได้น้อยลงฉะนั้นแล้วนะครับหลายๆคนก็หยุด หยุดนะครับไม่ใช่ว่าไม่ลงนะในภาพนิ่ง นะครับลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ณตอนนี้โบนัสเขาเริ่มไปแจกในคลิปสั้นแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเริ่มไปในคลิปสั้นหลายๆคนก็เริ่มไปในช่องแดงกันแล้วนะครับเพราะบางคนได้ยอดวิวน้อยทุกอย่างมันน้อยหมด เราต้องเข้าใจมันเป็นระบบของ Facebook มันเป็นกลไกการตลาดเราต้องเข้าใจอย่างนั้นแล้วฉัน คนที่ยังไม่ผ่านและคนที่ผ่านแล้ว แล้วเราต้องทำยังไงนะครับเราก็เล่นปกตินะครับสักวันหนึ่งเรานะครับมีการเข้าถึงที่เยอะทุกอย่าง ถึงค่าของ Facebook ระบบก็จะให้เรามาตั้งค่าเองนะครับ